เนี่ยซาพี่เหรอเนาะอันนี้ อกอังสังขยาน้ำเพอ
ได้ค่ะ ค่อยขี่รถขึ้นไปผู้
ผู้บ่
ฮะ
เนาะตามหาสองคนนี่ฮะ
ยังเดี๋ยวนี้หาคือยา
เออ
เจ้าต้องค่อยขี่
โอ้
โอ้ย
โพดแล้ว
โพดแล้ว
โพดแล้วโพดแล้วหน้าบ่คือเดียวอยู่
เพื่อนเพื่อนมันไม่ได้
ลงมาแล้วนี่มันไม่ยอมรับ
โอ้ไม่ยอมรับ
อยู่ไปปะคอยแล้วบัดนี้หาคนเบอร์แล้วคอยสิเบอร์ปะเลยปะเจ้าเบอร์สอง
โอ้ เอกท่านผู้ชม ว้าว เห็ดละโงกขาวตุ่มๆ โอ้ยงามแต่พี่น้องเอ๋ย โผล่ขึ้นมาตุ่มๆ พี่น้องนี่คือไข่นี่พี่น้อง คือในไข่นี่พี่น้องเอ๋ย เว้ย นี่พี่น้องนี่ โอ้ยงามแต่พี่น้อง โอ้ยละโงกขาวงามแต่พี่น้อง งามงามงาม งามแต่พี่น้องเอ้ย พี่น้องนี่พี่นี่ ละโงกพี่สามดอกเฮียงกันเสลาอยู่พี่น้องนี่โอ้กำลังบานเลยพี่น้อง โอ้ยคัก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  โอ้ยละโงกละโงกกำลังบานพี่น้องเอ้ย ตรงนี้พี่มันรู้พี่ โอ้ได้การได้การ อย่างพี่น้องเห็นอย่างพี่น้องอันนี้ พี่น้องเห็นอย่างนี้พี่น้อง เห็นอย่างอันนี้ ต้องถามพ่อรุ่นแล้วว่าเป็นเห็ดอย่างพี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคร้พี่น้องเอ้ย อยู่ม่องนี้ละม่องจุ่มนี้ละ ละโงกเหลืองครับ ละโงกเหลืองดอกน้อยๆ ละโงกเหลืองดอกน้อยๆ ละโงกเหลือง อันนี้เห็ดอะไร เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้นะครับผม มีดอกเดียว มีดอกเดียว เห็ดแดงนะครับ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนะครับ เจอเห็ดขอนหรือเห็ดบดนะครับ เห็ดขอนหรือเห็ดบด เจอเห็ดขอนก็เอานะครับ เห็ดขอนหรือเห็ดบดนะครับ อันนี้ยังเล็กอยู่ ปล่อยเขาไป เห็ดแดงนะครับ เห็ดแดง เห็ดแดง อันนี้เพิ่งโผล่จากดินนะครับ เห็ดแดง เพิ่งโผล่จากดิน เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไร เห็ดตะไคร้ใช่ไหม เห็ดตะไคร้นะครับ เห็ดตะไคร้ ขุดเอาที่ดินเลยนะครับ ตึ๊ก สวยงามมากเลย โอ้ สวยงามจริงๆ เลย เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ ตูมๆ อันนี้ก็เหมือนเขาจะโผล่ขึ้นนะครับนี่ อุ้ย จริงๆ ด้วย จริงๆ ด้วยนะครับนี่ โอ้ ก็โผล่ขึ้นมาแล้ว เห็ดตะไคร้นะครับ เห็ดตะไคร้อยู่ใต้ดิน กระต๊อดกระแต๊ด กระต๊อดกระแต๊ด อันนี้เห็ดผีเบื่อนะครับ เห็ดผีเบื่อไม่ควรเอา เห็ดไส้เดือนนะครับ เห็ดขาวดินนะครับ ดอกค่อนข้างใหญ่นะครับ เห็ดขาวดินนะครับ ดอกค่อนข้างใหญ่ เห็ดตะไคร้นะครับ <coughs> โอ้ แก่แล้ว นี่เป็นไงบ้าง อันนี้ก็แก่แล้ว อันนี้ได้ไหมนี่ น่าจะได้อยู่ เห็ดตะไคร้ครับ แก่แล้วดู แดงนะครับ ตุ่มๆ กำลังสวย กำลังสวยเลยครับ เห็ดแดง โอ้ โดนกิ้งกือกินแล้ว โดนกิ้งกือกิน ส่วนตัวนี้ยังดีอยู่ นี่ครับ เห็ดแดงครับ อะไรเอ่ย เห็ดขาวดินครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เห็นแล้วครับ ไม่รู้จะมีพวกเขาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ มีอยู่ แต่ก็แก่เหมือนกัน พังแล้ว พังแล้วครับ มีเห็ดผึ้งด้วยครับท่านผู้ชม มีเห็ดผึ้งด้วยนะครับ นี่ครับเห็ดผึ้งครับ มันเป็นรังผึ้งนะครับ เป็นรังผึ้งนะครับ แก่แล้วครับ เห็ดแก่ ละโงกบานครับ ละโงกบาน รังมดนะครับ มดนี้กัดเจ็บนะครับ มดนี้กัดเจ็บ เดือน ไม่รู้ โอ้ ไม่รู้จักชื่อ เห็ดแดงครับ อุ้ย โดนเหยียบบี้แบนละ โดนเหยียบบี้แบนแล้ว เห็ดระโงกครับ เขามีดอกเดียวนะ เขาไม่ขึ้นเป็นหมู่นะครับ แปลกมากเลยนะ เนี่ยครับ เขามีดอกเดียวไม่ขึ้นเป็นหมู่ นี่ยังจมดินอยู่นะ โอ้ย น้อยเกิน น้อยมาก เล็กเกิน ขี้ไก่เดือน เห็ดขี้ไก่เดือนก็เป็นเห็ดระโงกอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่เขามันไม่อร่อยนะครับ คนก็เลยไม่นิยมกิน เห็ดดิน เห็ดขาวดินนะครับ เห็ดขาวดินเขาก็จะพังง่าย นี่เห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าแร่นะครับ เห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าหมอง ให้น้าสาวดู นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ มึงดูนี่ อยู่เฮียงกันนี่พี่น้องนี่ โอ้ คัก คือไข่ คือไข่แดงไข่ขาวนี่พี่น้อง ผมเจอละโงกจ้า กำลังโผล่ดินขึ้นมาเลย โอ้ย นี่พี่น้อง กำลังตูมๆ กำลังตูมๆ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ไข่มัน อุ้ย นี่ไงบานแล้ว นี่ไงบานแล้วท่านผู้ชม อันนี้บานแล้ว อันนี้บานแล้วเด้อ อันนี้ว่ามันส้ม มันส้ม มันส้ม มัวแต่เอาเห็ด หมด ไข่ท่านผู้ชม ตะไคร้ดอกเบ้อเริ่มเลย โอ้ย ดอกเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ดอกเบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชม โอ้ย เห็ดผึ้งสองดอก เห็ดผึ้งสองดอกท่านผู้ชม เห็ดผึ้งสองดอก เห็ดแดง เห็ดแดงนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งบาน นี่เป็นเห็ดขอนขาวนะครับ นี่ดอกตูมๆ เด้อ นี่ดอกบานๆ เด้อ ละโงก ดอกตูมๆ เด้อ ดอกบานๆ เด้อ อยู่นำเดียว คู่กัน อยู่นำเดียวคู่กัน เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆ งามงามพี่น้อง เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆ นี่พี่น้องนี่ โอ้ย งามแท้ งามแท้ แต่พี่น้อง เห็ดตะไคร้อยู่เด้อ งามอยู่เด้อ กำลังพอดีปิ้งพี่น้องเอ้ย กำลังพอดีปิ้งพอดีเลยครับ ขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆ เจอเห็ดผึ้งฝาแฝดครับ เห็ดผึ้งฝาแฝด อมลุมอมลอม เห็ดผึ้งฝาแฝด สีม่วงๆ นะครับ เห็ดผึ้งฝาแฝด เห็ดสีสันแปลกดีครับ สีสันแปลกดี ไม่น่าจะเป็นเห็ดกินได้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้าสาวดู ถ้ามันหลังแตกนะครับ หลังแตกนี่น่ากลัวนะครับ อะไรจ้นๆ นูนๆ เห็ดอะไรนี่ โอ้ โอ้ โดนดินกลบ ไม่รู้เห็ดอะไรนะครับ ต้องไปล้างน้ำนะครับ ถึงจะดูออกนะครับ ชื่อเห็ดขอนขาวครับ เห็ดขอนขาว เนี่ยครับ เห็ดขอนขาวนะครับ แม่นเห็ดเผาะอยู่บ่นี่ โอ้ แม่นอยู่ได อ๋อ เป็นค้างอยู่นี่ โอ้ย นี่หิน โอ้ อันนี้เห็ดเผาะ เออ เป็นค้างอยู่เนาะ เป็นค้างหินพี่น้องเอ้ย แล้วอีกหน่วยนึง ฝนตกลงมา ฝนตกลงมาจากข้างบน พวกพี่น้อง น้ำเซาะเพิ่น ขาวแวบๆ ครับท่านผู้ชม ไปดูเห็ดอะไร โอ้ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ เฒ่าแล้ว บานครับท่านผู้ชม ละโงกบาน